Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ
We rise like
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
tall buildings
Vip tammada นะครับ
as the chemicals they take us higher.
ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอินะครับ
The night's young
หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะ
and it's just begun as she puts her hand in mine.
ของวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจาก
We wanna chase the night,
ประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับ
wanna dance to the light,
ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อ
pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
ความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณ สมาชิกทุกท่านนะครับที่เลือกเข้ามาชมนะ
Never sleep, never stop.
ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอามาดูกันที่ข่าวนี้มีอะไรบ้างหุ้นนิเคอินะครับ ออกความเห็นด้วยนะครับเป็นยังไงเอาพื้นสีดำเพื่อสะดวกในการทำงานนะครับ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะหุ้นนิเคอินะครับ หุ้นนิเคอิเดี๋ยวก่อนอยู่ไหนล่ะ เอา ความพร้อมมีครบ อยู่ไหนหุ้นนิเคอิ
As the hours pass, we're gonna do it all again.
นะครับ
We wanna chase the night, wanna dance to the
เอา เดี๋ยวนะครับหาก่อน
pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
โอ้ความพร้อมนะ มีครบมาครบ ใจอยู่ทั่วเลย เอา แมวไปกัดเล่นอยู่ตรงนั้น อ่านบ่ายนะครับ สามเอา เอา สามลองสี่นะครับ ลองสี่นะครับ สามสี่ บินกับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เอ สาม สี่ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง
Never sleep, never stop. As we shout from the top,
สามแปด
we're gonna be
สามแปด
two hearts running wild.
อุปสรรคเยอะเนาะทำงานนี่เนาะ
we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
อ่าครับ สามกับสี่นะครับอืมสามกับสี่นะ
Our hearts beat to the city streets.
แล้วคราวนี้เรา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 จะเน้นสีเราจะเน้นยังไงคราวนี้
We rise like
ลองดูนะลองดูนะทำจะเป็นยังไง
as the chemicals, they take us higher.
ลอง
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
เอา เอา
We wanna chase the night,
เอาสีเหลืองดีกว่านะใครมองเห็นนะ
from the sky, just
เรามาเน้นที่
running.
แปดเก้าศูนย์นะครับ
Never sleep, never stop. As we shout
แปดเก้าศูนย์ตรงนี้นะ นี่นะครับ
we're gonna be
นี่นะครับ สามแปดสี่แปดสามเก้าสี่เก้า สามศูนย์สี่ศูนย์ สามแปดสี่แปดสามเก้าสี่เก้าสามศูนย์สี่ศูนย์ครับ
Now the morning
เจอเราเลยครับอันนี้
we lay awake
ถ้าเราออกมันก็จะออกด้วย
The glass so loud
อื ม
as the hours
เจอเรานะครับ
We're gonna do
นี่มันจะออกด้วย อืม
chase the
สี่นาทีแล้ว
wanna dance to the light,
สี่นาทีจะห้านาทีแล้ว
the sky,
ตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามนะครับ
sleep, never
โชคดีโชคดีนะครับแนวทางวันนี้ อ่า อ่า
we're
ออกความเห็นมาได้นะครับใช้พื้นสีดำตัวหนังสือสีขาว อ่านออกไหมอ่านได้ไหมครับตามนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ